สวัสดีค่ะ Beauty Maxi นะคะ วันนี้เราก็อยู่ร้านอาหารที่นาเมียงนะคะ เขกนาเมียงนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็วันนี้นะคะบิวก็มาช่วยพี่เขานะคะ เพราะว่าขาดคนงานเนาะอยู่บ้านก็เบื่อนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยมาดูงานพี่เขาว่าเอ๊ะมีปัญหาเรื่องอะไรกันนะคะ เราไปดูพี่เขาทำงานกันเลยนะคะ โอเคนะคะ เหนื่อยไหมคะผัดหมูเป็นไงบ้างคะผัดหมู
ถ่ายรูปทำไม โอ้เหนื่อยมาก
ผัดหมู <laughs> ตอนนี้ก็อันนี้เขาเรียกว่าแกงหยิบนะคะ แกงหยิบ จริงๆเขาให้เรียงนี่
ทำยังไง
สามใบใช่ไหม
อ่าสามใบ
อันนี้ อันนี้ เอาใหม่อืม อันนี้
สามใบพอ
โอ้ยไม่เป็นไรเอาไว้
ใช่ไหม
อืม
แค่นี้ใช่ไหม
นี่ก็อันนี้
เขาแค่เอาสามใช่ไหมไม่เอาสี่ใช่ไหม
อืม นี่นะคะ ก็ห้องครัวเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ตอนช่วงเช้าก็แม่ครัวเขาก็ทำเองนะคะ เราก็ช่วยหั่นผักหั่นอะไรนี่ แต่ผัดหมูบิวไม่โอเค <laughs> อันนี้นะคะ
ใครเก่ง
เอออะไรนะ
ถ้าใครเก่งก็มาเลยค่ะ ผัดหมู ถ้าใครผัดหมูเก่งถ้าใครผัดหมูเก่งมาเลยค่ะ
สงสารพี่มาก เออ ที่นี่ผัดหมูก็คือใช้มือนะคะ ใช้มือพาย ยังไม่เคยเห็นนะคะจะเดี๋ยวบิวจะไปเสนอเจ้านายให้ซื้อพายมาเพิ่มเนี่ย ทำแบบนี้ไม่ได้นะอืมใครจะไปอยู่นะนะอืม อันนี้นะคะ แฟนเดียวก็มาช่วยด้วยนะคะ <laughs> วันนี้เราสองคนมาช่วยงาน อืมปาริปาริฮะ โอ้ยโอ้ยทอกทอกทอกเททอกเทคุกรีไม่ใช่ อะไรนะทอกเทอะไรนะป๊าป๊าโยกีซี่แบ็กอีกอทอกเท คุกรีคุกรีอ่ะอาโกนามู ป๊าป๊าดูสิคุกรีนามูบังไม่มิดหรอก <laughs> เด็ก เด็กผาทุเท คุกรี ก็เหมือนช้าง ตัวใหญ่เหมือนช้าง
세 개, 네 개.
ปริปริแฮทุนจู ป๊าป๊า ป๊าหันมาหน่อยสิ ป๊า ซีมีอ่า จุงโมเทกะ오빠 혼 하? 오빠 할게? 어떻게? <laughs>
상추 잘라.
던져주라요?
ตีด